แต่คนที่มีข้อมูลเยอะที่สุดคือเจ้าของนั่งอยู่ด้านหลัง
อืม
นี่อ่ะ
เดี๋ยวหลบเดี๋ยวจะใช้เขาเรียกว่าศัพท์เทคนิคในการหลบการ
คือผมเนี่ยถ้าผมพูดเองเนี่ยมันก็จะมีคำที่อาจจะบินได้
บินให้
อ่า
อ่า
เมื่อกี้พี่ก้องคนหนึ่งแล้ว
คือไม่ค่อย <laughs> ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องการหลบเลี่ยงครับ
ค่ะ
ใช่แล้วค่ะของเราวันนี้นะคะเป็นเซรั่มออร์แกนิกนะคะจากแบรนด์ Mediral นะคะช่วยในเรื่องของลดรอยดำจากสิมนะคะ
อะไรนะแม่
ลดรอยดำจากสิม
สิมโอเคค่ะ
สิม
ไม่
สิมคือสอ
พี่อาจจะต้องใช้คำว่า ทำให้รอยสิวบนใบหน้าเนี่ยแลดูจาง
อ่ะ อ๋อ
ใช
ลงใช
อ๋อใช้คำว่า
่
่
สิวได้ใช่ไหมสิวได้ใช่ไหม
พูดได้แต่ให้เป็นคำว่าแลดูที่ไม่ใช่การลดหรือรักษา
แลดู โอเคแลดูจางลงช่วยทำให้ฝาแลดูจางลง
โอเค ติ๊กตอกติ๊กตอก
เออ
ช่วยทำให้ฝาแลดูจางลงฝ
ค่ะ
คืออะไรครับ
าเติมไม่โทรให้ด้วยค่ะฝาฮอร์โมนฝาแดดฝาลมฝาเลือดฝาเลือดฝาผสม
<laughs> อ๋อเวลาเราไป ตากแดดเราจะเจอฝา
ใช่เราจะเจอฝาเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าเราก็จะหมองคล้ำดำเพราะฉะนั้นตัวนี้ช่วยลดฝาได้และ
อืม
อ๋อ
ที่สำคัญช่วยให้หน้าขวาสว่างกระจ่างใส
หน้าขวา ด้านซ้ายด้านซ้ายดำเหมือนเดิม
ใช่ไหม แต่ด้านขวาด้านขวาขวาอย่างเดียวด้านหน้าขวาสว่างกระจ่างใส
อะไรวะ
ค่ะ
นะคะตัวนี้ก็คือ
เดี๋ยวขวามันคืออะไรนะ
ขออาวอค่ะ
อ๋อ
ไอ้แลดูสว่างกระจ่าง
อ๋ออ๋อ
ใช่แลดูแลดูสว่างกระจ่างใสนะคะตัว
ว่าแลดูใช่ ค่ะ
ได้จ้ะ
นี้ผ่านการวิจุยนะคะและรับลุย
โอ้ยเราไม่ขายละทางนั้นอะ
วิจัยก็ได้ค่ะ
เอาวิจุย
จะรู้เรื่องไหมเนี่ย
ได้ใช่ไหมคือ
แต่พูดว่าขออาวอไม่ได้
วิจัยอะไรพวกนี้พูดได้ค่ะแต่ขอแค่ไม่
โอเค
over ครีมเกินจริงแค่นั้น
โอเคตัวนี้นะคะ
อ๋อ
เลย
ผ่านการวิจัยและรับรองนะคะมาจาก
เออ
Dermscan Asia ว่าคนที่ผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้
อ่า
ผิวอ่อนแอบอบบางแพ้ง่ายใช้ได้
อืม
ค่ะ
ตัวนี้เป็นเซรั่มออร์แกนิกค่ะซึ่งมันต่างกับเซรั่มทั่วไปยังไงคือไม่มีสารเคมี
อืม
อืม
จะหู
เลย
ขอราคาโปรก่อนได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะราคาปกตินะคะ 1,390 บาทวันนี้ต้องบอกว่าขายมาทุกที่เนี่ยบ้านน้องเจนนี่ถูกสุด
เท่าไหร่คะ
1ขวด250
ฮะ
1ขวด250
ใช้ได้กี่วัน
ใช้ได้1ขวดใช้ได้30วันแต่ว่ามีตะกร้า2ขวดแรงกว่านี้ราคาถูกมากคือ2ขวด399
โ
โอ
เหลือแค่ 399
ห
้
อันนี้คือราคาแบบว่าราคาพี่ออยมาเลยนะ
เออ ใครมาฮะ ใครได้
ตอนนี้มันขึ้น422คือตะกร้าไหนคะ
ประมาณน่าจะไม่เกิน30วิค่ะ
โอเค
เดี๋ยวรอตะกร้านะคะอันนี้ก็คือเป็นราคาที่บอกว่า พิเศษสุดๆเลยเรียกได้ว่าจากเนี้ยนอกจากวันนี้แล้วไม่มีถูกกว่านี้อีกแล้วอันนี้เป็นราคาพิเศษให้
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
คือของหมด
ของหมดไม่ขายแล้วเลิกกิจการไปเลยหยอกหยอกหยอก
อ๋อ <laughs> ใช่เหรอเฮ้ยเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
นะคะ อันนี้2ขวด399เพราะฉะนั้นเนี่ย2ขวดเนี้ยใช้ไซส์ทำไมล่ะใช้ได้ 2เดือน
<laughs> ต้องเลี่ยงด้วยเหรอใช้อ่ะ
ไม่
อ๋อ
ใช้ได้2เดือน
ค่ะ
อ่ะเหลือตกวันหนึ่งกี่บาทเองคะพี่ออย
ผมคิดมาแล้วครับ6 บาท
โอ้โห
ใช่ตกค่าดูแลตัวเองตกวันละ
เป็นไง น้องเพิ่งบอกเมื่อกี้เอง
6 บาท
เลิศค่ะเลิศ
กดเลยค่ะกดได้เลยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวรอราคาก่อนจ้า
อ๋อ
กว่านี้ป่ะไม่ใช่
ใช่ค่ะ
ตะกร้ายังไม่มาตะกร้ายังไม่มา
ยัง
ถ้าคนกดออเดอร์พี่ออยก็กดอันนี้ตอนนี้เหลือ200 บาทถ้วนค่
เย
โอ้
ะ
โห
้
แรงมากอ่ะกดเลยค่ะ
นะคะ หนึ่งขวดตอนนี้ก็คือ 200
คือมีสองแบบตะกร้านี่คือหนึ่งแบบใช่ป่ะอีกแล้วก็อีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
เป็นตัวเลือก
อ๋อ
อ่ะพี่ออยทาให้น้องดม
อ๋อ
ให้น้องดม
ทา
ทาให้น้องดมอ่ะทาให้น้องดมอยากให้น้องเจน
เอาน้องดมหน่อย
เฮ้
นี่ดมหน่อย
ย อันนี้ที่เราเตรียมมาเออเดี๋ยวทาก่อนต้องทาก่อน
เออพี่ออยไปไหนอ๋อทาก่อนทาก่อนทาก่อน
เออ
เป็นไรคะพี่
ทำไมอยู่ถึงเป็นไร
ต้องบอกว่าไม่ร่าเริงเลย
ทำไมพี่ออยไม่ร่าเริงเลยอ่ะ
ซึมเร็ว
โอ
โอ้โ
โหเงียบเลยอะ
้
หเป็นมุกใหม่มาก
เงียบเลย
พี่อ
ว้าว
อยดูหน้าเจนนี่หน้าเจนนี่สิ้นหวังมาก
โอ้
เจนี่บอกเพิ่งเจอพี่ก้องมาแล้วก็เจอพี่ออยอีกโอ้อะไรวะเนี่ย
โอ้ แต่คนดูขำหนักมากตอนนี้ ถึงว่าอยู่ดีพี่เป็นอะไรโอ้ยโอ้ยโอ้ยเนาะน้องก็เป็นห่วง
ซึมไว
โอ
ซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะค่ะตัวนี้คือ
ซึมไวซึมไว นี่ห้ามทาไปเล่นคอนเสิร์ตเลยเนี่ยคนจะไม่สนุกเลยอ่ะ
ซึม
ลืม
เออ
ใช่
เลย
เลย
มันซึม
เพราะนักร้องซึม
ยังอีกยังอีกยังขยี้อีกอืมโอเค
ยัง ยังไม่หยุดอีก
เออ
นะคะตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นเซรั่มออร์แกนิกนะคะไม่มีสารเคมีเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีน้ำหอม ไม่มีแอลกอฮอล์
เออกำลังดมอยู่ว่ามันไม่มีกลิ่น
ไม่มันมีกลิ่นพี่ออยบอกเขาไปมันมี
ค่ะ
เอา
กลิ่นแต่มันไม่ใส่น้ำหอม
อ้าวแล้ว
<laughs> มันเป็น
มันเริ่มงงละมันเริ่ม
อ่อนอ่อนอ่อน
essential oil
งงละมันเริ่มงงละเดี๋ยวลูกขอดมก่อน
อ่อนอ่อน
อ่ะ
นะ
ขอดมก่อน
ดมดมดม
ได้ค่ะพี่ออย
มีกลิ่นปะ
อันนี้มาด้วยกันใช่ไหมคะคนดูถามอ๋อ
นี่ลองมี คือ ไม่มีการเตรียมเลย
โอ้ยมีความหอมแบบ
พี่ชายหนูมาให้กำลังใจน้องมาช่วยขาย
อ๋
ไอ้กลิ่น
หอมแบบ
อ
หอม
อ่อนๆหอมแบบ
น้องบูมอันนี้กลิ่นหอมอันนี้มาจาก
ค่ะ
essential oil ค่ะไม่ใช่น้ำหอมไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีกลิ่นกลิ่นน้ำหอมเลยนะคะและที่สำคัญตัวนี้คือไม่มีสารเคมีด้วยไม่มีสารในการเสีย
ค่ะ อืม โอ้โห ค่ะ จ้ะ
ตัวเนี้ยคุณแม่ตั้งครรภ์ใช้ได้คุณแม่ให้นมใช้ได้เด็ก1 ขวบใช้ได้
อ๋อ อ่า อ่า
ทุกคนใช้ได้
ทุกคนใช้ได้นะคะ
อ
อันืนี้เซรั่มนะคะทุกคนใช้บำรุงผิวหน้าได้เลยน
ม
ใช่แล้วค่ะตัวนี้นะคะก็คือแบบว่าช่วยแบบว่าให้แบบว่าผิวหน้าแลดูขาวสว่างกระจ่างใสมากขึ้นนะคะเขาบอกไม่ต้องหลบไปใช่ไหมหน้า
ะ โอ้
โทษนะครับ
ขวา พี่เตรียมมาคำมาเยอะมากเลยมีมาตราถุยด้วยอันนี้ไม่ต้องหลบใช่ไหมอ๋อมาตรฐาน
พูดได้
พูดได้ไหมพูดได้ไหมพูดได้ไหม
คือ การันตุงอะไรอย่างเงี้ยคือพี่ทำกันบ้าน
การันตีได้เลยเฮ้ยการันตีไม่ได้ค่ะการันตีไม่ได้
อ๋อเหรอพี่ไม่ได้ก็การันตุง
อืม
พี่เตรียมแบบว่าข้อมูลมาหนามาก
การันตีได้แต่ต้องรู้ว่าการันตีเรื่องอะไร
เออ
ถ้าการันตีในเรื่องที่มี
โอเค
ไม่ได้ไม่ได้เลยมึงไม่ได้
เอกสารอ๋อไม่ได้โอเค
โอเค
โอเค
เออ
เอออ่ะ
ล่าสุด
น้องน้องบอกไม่ ได้
TikTok TikTok Shop
TikTok
TikTok TikTok I love TikTok ก่อน I love
เอาเหรอ
ใช่ค่ะ
TikTok
I love
I love TikTok พี่
TikTok
เอาเป็นว่าเซรั่มบำรุงหน้าค่ะเออ
ใช้เป็นเซรั่มบำรุงผิวหน้านะคะทำให้แบบว่าผิวหน้าแลดูขาวสว่างกระจ่างใส
ค่ะ
ทำให้แบบว่าฝ้ากระจุดด่างดำรอยดำจากสิวจางลง
อ่า
อืม
ประมาณ 1-2 สัปดาห์ค่ะรู้เรื่อง
ค่ะ
เฮ้ย
1-2 สัปดาห์รู้เรื่อง
คือครีมหมดใช่ไหม
ค่ะ
ใช่
เออชอบพี่ออยนะ
ทำไมพี่ออยทำให้ทุกคนเงียบกันหมด
อืม
เอ้ยทำไมมันเงียบอ่ะเมื่อกี้มีวงเล่นอะเดี๋ยวตอนนี้เงียบเลยอ่ะ
เอาพี่
อ๋อ
วง
นี่เงียบตั้งแต่
ออยเลิกเหรอ
เขาไม่
หลังจากเราเล่นมุกซึมเร็วอ่ะ
ทุกคนซึมไง
เขาซึมกันหมดเลยไงเขาซึมกันหมดเลย
เออ
ไม่ใช่แค่ซึมเร็วนะซึมหมดเลยนะคะ
เออ ซึมหมดเลย
ซึมทั้งวงเลยตอนนี้
เออ เออซึมเข้าผิวด้วยนะคะ
โอ้
นะคะตอนนี้เรากดได้เลยค่ะราคาปกตินะคะ 1,390 บาทใช่ตอนนี้
กดได้เลย เอ้ยมันต้องห้ามกดป่ะ
1 ขวด 250
กดได้พี่
กดได้กดได้ใช่ไหม
ถ้ากดกระดิ่งไม่ได้อยู่กันยากนะ นะคะ
1ขวดนะคะ250 บาทนะคะ2ขวดเนี่ยพิเศษเลยสุดๆแล้วถูกที่สุดเลยโปรโมชั่นพี่ออยนะคะ2ขวด399 บาท
วันนี้เท่านั้นใช่ป่ะ
วันนี้เท่านั้น
วันเดียว
จ้ะ
เฉพาะในไลฟ์เท่านั้นแล้วก็ถ้าลงไลฟ์ปุ๊บราคาเด้งกลับไปที่ราคาขวดละ500
ค่ะแม่
บาท
ว้
โอ้โห
เฮ้ย
าว
เฮ้ย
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 อือ
ตื่นเต้นอะดูตื่นเต้น
วันนี้เราบอกว่าเราตั้งเป้าไว้มีมา 10,000 ขวดนะคะ
ค่ะ
หมดแน่นอน
ถ้าหมด 10,000 ขวดนี้ใครที่ได้บ้านของน้องเจนนี่นะคะแล้วซื้อสินค้าตัวเมดิลตัวนี้ของพี่เนมด้วยพี่เนมให้โบนัสพิเศษเพิ่มอีก
ว้าว
100,000 บาท
โอ้โห
อันนี้พูดได้อะ
ฮะ
พูดได้
พูดได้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 อ่ะพี่ออยพูดเลย
ไม่ได้
<laughs> คือตอนนี้พี่ออยกำลังเกรงอยู่
พูดไม่ได้
ไม่ได้
เอาพูดเอาตกลงได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ครับ <laughs> นี่ห้องปกครองอยู่ข้างๆเรา
เออเหมือนสนามบอลเลยมีกรรมการมายกใบยกใบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ใช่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 เพื่อความปลอดภัยของช่องกันนะคะ
ใช่ไหม เตรียมใบเนี่ยเตรียมใบเหลืองอะไรเงี้ย
ความปลอดภัยของช่อง
อ่ะตอนนี้เวลาจะหมดเดินเรื่อยๆนะลูกค้ากดในตะกร้าได้เลยนะ
ค่ะ
เย
คะเป็นเซรั่มบำรุงผิวหน้าปกติเท่าไหร่นะคะ
้
ราคาปกติ 1,390 บาทค่ะแต่ถ้าเกิดว่าซื้อใน
อืม
TikTok ปกติเนี่ยขวดละ500 บาท วันนี้พิเศษเลยเหลือแค่1ขวด250 บาท
ค่ะ
อืม
และ2ขวดใช้ได้2เดือนนะ2ขวดใช้ได้2เดือน
อืม
อยู่ที่399เท่านั้น
โอ้โห
อ่า
อ่า
ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นตัวที่ช่วยเพิ่มคอลลาเจนให้กับผิวหน้าเพิ่มความชุ่มชื้นกับผิวหน้าด้วย
ค่ะ
จ้ะ
อืม
ใช้แล้วเนี่ยจะทำให้แบบว่าผิวหน้าเนี่ยดู
แลดู
แลดูกระจ่างใสแล้วก็ผิวหน้าเนี่ยดู baby
จ้ะ
ดู baby ขึ้น
โอ
ทาต
ดูห้น้าพี่ออยดูหน้าพี่ออย
ทา ทาตอนไหนดีสุด
ทาตอนไหนที่สุดทาตอนเช้ากับก่อนนอนค่ะหลังอาบน้ำ
สองเวลา
ใช่2เวลาแล้วก็ตัว
ทาตอนอาบน้ำได้ไหม
ฮะมันก็ออกหมดนะพี่ออย มันก็
ได้นะจะได้หมดไว
เยี่ยมเยี่ยมเลยค่ะเยี่ยมเลย
เงียบเลย
เออ
เอ็นดูพี่ออย
ปกติเวลาคนหล่อๆมาน้องเจนนี่จะแบบมีความคึกคักทำไมวันนี้ดูซึม
ดูพี่ออยช็อตแปลกๆนะคะวันนี้เลยไม่รู้จะเข้าทางไหนดีเลยว่าเออ
นี่วันนี้พาพี่ออยมาให้น้องเจนนี่แบบว่า
เราสามารถ
และโลมเต็มที่
จริงเหรอ
ใช่
จริงเหรอ
อ่า
ใช่
มัน
ไม่เชื่อ
ใช่
ได้เหรอเอ้ย
ไม่เชื่ออ่าไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ
ได้ ได้
อุ้ย
เห็นไหม energy เริ่มมาแล้ว
เออเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
มือหอมแม่เพิ่งทาครีมเลย
เริ่มมาแล้ว อะดมอะดมดม
<laughs>
ไม่โทษทีค่ะเมื่อกี้มันยังไม่โดน
เดี๋ยวใจะเย็น
หอมมากหอมมาก
ส่งมาข้างหลังหน่อยค่ะ
หอมมาก
อ่ะพี่ออยคะน้องบูมอยากดมมือด้วยค่ะ
เออไม่เห็นได้กลิ่นเลยอ่ะ
ฮะ
พี่ออยร้องเพลงที่สำค่ายที่ไม่ติดลิขสิทธิ์ได้ไหม เพลงนอกค่ายเพลงอีสานเพลงใต้
แล้วไปติดลิขสิทธิ์เขาปะไม่ติดใช่ปะ
ไม่ติดไม่ติด
ร้องได้แต่ว่าเราเคยฟังหรือเปล่าแค่นั้นเอง
เอ
โอ้ย
อ
เนี่ยแหละนี่แหละนี่แหละ
ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ลิขสิทธิ์ปัญหาอยู่ที่พี่ออยแล้วตอนเนี้ย
ใช่
เพลงมีร้องเพลงอะไรบ้างในภาษาอีสานใต้อะไรเงี้ย
เลิกคุยทั้งอำเภอ เพื่อเธอคนเดียวรู้ไหม
เอ้
เอ้ย
ย
เพลงนี้ไม่มีทางลิขสิทธิ์สามารถยกลิขสิทธิ์ให้ได้เลยค่ะ
<laughs> เฮ้ยพูดแล้วนะเดี๋ยวเอาไปร้องนะ
ได้ค่ะก็
โอ้โห
ได้นะ
ร้องกันทั่วประเทศร้องฟรีค่ะ
เฮ้ยจริงโอ้ใจดีใจดี
จริง ค่ายหนูร้องฟรีทั้งค่ายอยู่แล้ว
เอ้ย
นะคะเอาร้องเพลงสวนทางได้ไหมคะของวงกางเกง
จ้า
เออ
โอ้ยโอ้ยชื่อเหมือนไม่ได้ไม่ได้
วงมัน
อ้าวแล้วสวนทางไหนวะวงกางเกง
ชื่อเหมือนเพลงเรา ส่วนทางเพลง
เพลงของพี่
พี่ออย
ชื่อเดียวกัน ชื่อเดียวกัน
วงกางเกงนะสุด
วงกางเกงคือวงอะไร
วงใต้เพลงสวนทางเพลงดังเหมือนกัน
ชื่อเหมือนกัน
อ๋อ นะคะโอเคค่ะอย่าลืมนะกดได้เลยค่ะตอนนี้นะคะ
เขาบอกว่าถ้าพี่ออยเต้นจะกด
กดได้เลยกดได้เลย
เออเต้น
อันนี้แล้วแต่พี่ออยเลยนะคะหนูก็ไม่ได้อยากดูค่ะ
เต้นได้ไหมคะไม่มีลิขสิทธิ์ไหมคะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเลยค่ะดนตรีมาแล้วค่ะปั๊บ
ไม่เขาอยากดูพี่ออยแบบว่าควงเอวควงเอว
เฮ้ยเราเล่นดนตรีได้ไม่ต้องร้องนี่
ปั๊บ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  ปั๊บปั๊บปั๊บ
เฮ้ยมันแห้งๆวะ
หลับเยี่ยมปัตตากันนะเอ้ยพี่มาเอ้ยอ่ะให้อีก100ออเดอร์สุดท้ายนะคะ
เย้
ให้พี่ออยกดเลยค่ะ
บอกไปพันบ้านเดี๋ยวพี่ออยควงเอวให้ดู
หนูชอบพี่ออยตอนเล่นมนตามากเลยอะ
เฮ้ย อ๋อไม่นะเรื่
เรื่องนานแล้ว
องเกือบสุดท้าย เรื่องเกือบสุดท้ายแล้วเขาก็ไม่จ้างพี่แล้ว
โอ้ย
โอ้ยอ่ะ
เกือบสุดท้าย
ที่เล่นกับพี่พิงกี้
ไม่ใช่
ใช่
พิงกี้นั่นมันเรื่องมนเอ้ยไม่ใช่
คุณมนตาไง
มนตาพิงกี้ไม่ได้เล่นเบนซ์
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ออยผิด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 อันนี้ทองไอ้ชื่อทองประกายแสด
พี่พิงกี้ ทองประกายแสด
อาจจะผิด
อ๋อเล่นชื่อมนตา ไม่มันมีละครเรื่องมนตามหาเสน่ห์อีกเรื่องหนึ่ง
อ๋อ
ที่เราก็ดูว่าเออหนูชอบดูพี่มนตามากเลยอ๋อเรื่องมนตามหาเสน่ห์เล่นกับเบนซ์นะไม่ได้เล่นกับพิงกี้
หนูชอบคุณมนตามากในเรื่องทองประกายแสดเออ
อ๋อ ชอบตอนพี่ตายใช่ไหม
ไม่โอ้พี่เชื่อป่ะ
ตุยตุยตุย
ตอนพี่ตุยอ่ะหนูร้องไห้เป็นเดือนเลยอ่ะ
โอ้ยตุยตุยตุย
เออ
ร้องเป็นเดือน
ร้องจริงจังอ่ะโคตรเสียใจเดือนแบบว่าเป็นซึมเศร้าเลยอ่ะ
เหรอ เบื้องหลังเนี่ยคือบทมันจะต้องคนนี้จะต้องตุยใช่ไหมเหมือนทองประกายแสดเหมือนดวงกิน
อืม กินผัว
นั่นแหละแล้วก็จริงๆแล้วอ่ะ
พูดให้ก็ได้
พี่เป็นคนขอเขาบอกว่าให้พี่ แบบนั้น
อืม
พูดอะไรพูดได้บ้างเลยไม่รู้เลย
ตุยตุย ให้พี่ตุย
ความเกรง
อันนี้หนึ่งสินค้าใช่ไหมคะวันนี้
ค่ะค่ะหนึ่งสินค้าค่ะหนึ่งสินค้า
อ่ะโอเคทุกคนคะตอนนี้เวลาหมดแต่กดให้พี่ออยอีกสัก100ออเดอร์ได้ไหมคะ
เอ๊ะ
พี่ออยออนพี่ออยออน
มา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 
กดตึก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  ช่วยได้มากเลย
กดแล้วพี่ออยบอกว่าเมื่อกี้พี่ออยท่องไว้ว่าไงคะกดแล้วอย่ายกเลิกนะ
อ๋อใช่มีกดเล่นๆด้วยเหรอ
อาจจะมีอาจจะแบบว่าบางทีแบบเอ๊ะเปลี่ยนใจทีหลังอะไรอย่างเงี้ยกดแล้ว confirm order ได้เลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวพอพี่ออยลงไลฟ์ปุ๊บเนี่ยจะกลับมาเป็นราคา
อ๋อ
จำไม่ได้ราคานี้แล้ว
ปกติแล้วใช่ อันนี้คือราคาพี่ออยเลยนะ2ขวด399ทุกคนกดไปเลยกดคุ้มได้ตุน
ราคาพิเศษเฉพาะแค่ วันนี้
เทศกาลเจนนี่
ใช่แค่เทศกาลเจนนี่เท่านั้น
อ๋อ มีถึงเมื่อไหร่อ่ะ
หนูก็ยังไม่รู้เลยค่ะคิวอีกเยอะเลยค่ะ
เทศกาล อ๋อ
ก็น่าจะเดือน
ถึงสิ้นปีปะ
สิ้นปีแน่นอนค่ะ
อ๋อ
แต่ก็ปีหน้าก็มีอีกแต่อาจจะ
ก็เดี๋ยววันนี้ไม่หมดก็มาอีก
<laughs> จะมาจนกว่าจะหมด
เราต้องพูดว่าให้มันหมด
เอาหมดโอเคโอเคอ่ะใหม่ใหม่ใหม่
อ๋อเฮ้ยเอาใหม่5 4 3 2วันนี้หมด วันนี้แน่นอนเออแล้วเดี๋ยวจะมาอีกก็คือตัวใหม่สินค้าใหม่
เออ เออ เออ
เออ
ชอบว่ะ ชอบพี่ออยมากเลย
อะไรวะ
เจอเจนนี่ทำบุญด้วยอะไรได้มานั่งข้างพี่ออย
นี่เป็นไงล่ะ
พี่ออยช่วยดูมือหน่อยได้ไหมคะมันเจ็บตรงไหนบ้าง
อ่ะ เดี๋ยวนะอ่ะพี่
อ่ะหยดหยดหยดหน่อยหยดหน่อยหยดหน่อย
อ่ะโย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 หน่อยอ่ะ
โอ้โห
โอ้
tie-in ดีมาก tie-in ไวมาก
พี่ต้องทำงานก่อน
เป็นไงฮะ
เออ
ดูไม่ร่าเริงเลยนะครับ
ซึม
ซึมหน่อยดิซึมหน่อยฉันนี่ไม่เล่นมุกนี้
ยังอีก โอเคอุ้ยหนูซึมค่ะ
โอ้ยซึมเร็ว
แหมไม่ใช่ซึมเร็วนะซึมเร็วเมื่อกี้ พี่ออยน่ารัก นี่ทุกคนพี่ออยหล่อมากจริง
เห็นไหม
พี่ออยอายุถึง30หรือยังคะ
โอ้โหมีกระพริบตาด้วย เดี๋ยวถ้าพูดอายุไปเดี๋ยว TikTok
อ่ะงั้นเราเงียบกันดีกว่าหนูว่าวันนี้เราเงียบกันก็ได้ถ้าจะพูดอะไรกันไม่ได้เลยแต่เราเงียบกัน
บิน
ได้ไหมพูดได้ไหมอายุ
พูดได้
ได้พูดได้โอ้เขารู้กันทั้งประเทศแล้ว
อุ้ยอีกไม่กี่วันอีกไม่กี่วันก็ถึงวันเกิดพี่ออยแล้ว
โอ้ย
ใช่อีกไม่กี่วันถึงวันเกิดพี่ออยแล้ว
ผมนี่ก็จะ ย่าง49แล้วครับ เงียบเลยอะ
ไม่มีดนตรงดนตรีทุกคนรอลุ้นพี่ออย
ไม่เงียบได้ไงอ่ะ
ไว้
ว่าพี่ออยจะพูดอะไรออกมา
อะไรกันหมดเลยเว้ย
ไม่เงียบได้ไงรุ่นพ่อหนูเลย
<laughs> รุ่นพ่อ
แก่กว่าพ่อหนูอีก
ว้า
พ่อหนู 47พ่อ 47เอาพ่อสวัสดีค่ะ
จริงเหรออายุอะไร 47 อ๋อ โถลูก ช่วยขายของหน่อยลูกไป
โอ้ยพ่อหนูกอดพ่อทีนึงได้ไหม
<laughs>
พ่อหนูรักพ่อ เนี่ยพ่อลูกมันจะดูง่ายขึ้น
เออ เห็นไหมดูแล้วบอกแล้วใช้แล้วนะคะจะได้ดูหน้าตาเบบีดูหน้า
อ่ะอีกครั้งหนึ่ง
อ่ะ
อ่อนกว่าวัยและดูอ่อนกว่าวัยอ่ะโปรโมชั่น
โปรโมชั่น โปรโมชั่นโปรโมชั่น
1ขวดค่ะพี่ออยราคาเท่าไหร่คะ
เท่าไหร่ครับ
เอา โอ้ย
1ขวดสอง
เฮ้ยอย่าโยนมางี้ดูไม่มีข้อมูลเลย
โอเค เอามาเอา action 5 4 3 2 1ขวดราคา250
เออ
บาท
อ่า
ค่ะ
2ขวดนะคะ2ขวดเหลือเพียงแค่399 บาท
เอ๊
อ่า
เท่านั้น กดเลย
ออยหารเลขแทนน่าจะง่ายกว่า
พี่
คือเมื่อกี้เตรียมมาอย่างเดียวคือพี่ออยนี่มันตกวันละ6
ตกวันละกี่บาทนะ
บาทเองนะโอเคจำอยู่แค่เนี้ย
ใช่
เลิศเลิศเลิศตอนนี้นะคะ
นี่ใช้ดีมากนะคะ เพราะฉะนั้นก็ใครที่มีผิวอ่อนแอบอบบางแพ้ง่ายนะคะ กดไปใช้ได้เลยนะคะ ไม่มีการแพ้แน่
เมื่อกี้ตอนดูเบลล่ามาตัวเลขข้างหลังมันวิ่งเร็วมากเลยอะ
วิ่งวิ่งพี่ออย
ตอนนี้มันดูแบบนิ่งสงบ
ๆอ่ะมีวิ่งอยู่
โทษนะ
ฮะ
ฟังไม่
ซึมเร็ว
ยอดมันจะวิ่งยังไงถามราคาพี่ออยบอกเท่าไหร่นะ
อ่ะครบ
เราให้ผู้เชี่ยวชาญเป็นคนตอบดีกว่า เออ
เดี๋ยวให้ทุกคนอยากฟังพี่ออยพูดราคาหนึ่งขวดเท่าไหร่นะคะพี่ออย
น่ะ
เพิ่งพูดไปเมื่อกี้
น่ะ
พี่ออยบอกว่าตื่นเต้นตื่นเต้น
โอ้ยตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
เต้นเต้นเต้น
250เอ้ย
สุดยอด
2 ขวด 399นี่ข้อมูลแน่นข้อมูลแน่นเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
กดเลยเมดิโลเมดิโล
เมดีเล่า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 
เมดีเล่าเมดีเล่าเมดีเล่า ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
วันนี้ขอบคุณพี่ออยกับเมดีเล่าด้วย
ครับโอ้ยอดถล่มทลาย
ใช่ฝากสินค้านะคะ เป็นแบรนด์ออร์แกนิกของคนไทยนะคะทำด้วยหัวใจของคนไทยค่ะ ซึ่งได้
ไม่คุ้นๆเลยเหมือนเมื่อกี้เลย
โลก
แกจำมา
มาตรฐาน
อ๋อ
มาตรฐานโลกนะคะ ตัวนี้นะคะสารสกัดเรานำเข้ามาจากต่างประเทศทั้งหมดเลยนะคะ 18 ชนิดค่ะ เมื่อกี้ก็ดิฉันก็ลืมพูดตื่นเต้นไปด้วยลุ้นพี่ออยไง
เออ
สคริปต์สเคิร์ฟลืมหมด
ลุ้นพี่อะไม่ได้อะไรเลย
ตั้งแต่งานวิจุยมีพี่ถุยอะไรนั่นแหละ
มาตาถุยมาตาถุย
มาตาถุยมีงานวิจุย
มีงานวิจุยรับลุยด้วย
เออทานแล้วไม่ตุย
เออ ไปช่องอื่นนี่ปุ๊บ save ให้ทุกช่องเลยนะ
ค่ะ
เออ
ดีแล้วค่ะ
ค่ะ
โอเค วันนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่ออยมาอีกนะ
ครับเขาจะให้มาเปล่าไม่รู้นะ
หนูไงให้ไม่มาแล้ว ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ